เมื่อเราเข้าใจตัวเราเองว่าเรา ต้องการอะไรในชีวิต เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าชีวิตที่เหลืออยู่เราจะ ดำเนินชีวิตยังไง ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสออกจากประเทศไทยเดินทางไปในที่ต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก ผมจะรู้ว่าแต่ละวันนั้นมีความหมายกับการได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ และในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่า เรามีความสุขที่จะบอกเล่าประสบการณ์และสิ่งที่เราได้ค้นพบให้กับผู้คนมากมาย ได้เข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของชีวิต คุณอยากพบความมหัศจรรย์กับชีวิตเหมือนผมไหมล่ะครับ ความมหัศจรรย์ที่เริ่มต้นจากหัวใจของเรา ความมหัศจรรย์ที่มองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง แล้วก็คุณค่าของโลกใบนี้ จักรวาลอันยิ่งใหญ่นั้นจะเปลี่ยนแปลงได้จากการที่หัวใจของคุณได้เข้าใจตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจตัวเอง คุณก็จะพบว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตและเอาชนะโชคชะตาชีวิตได้ โปรแกรม Spiritual Jumping ซึ่งผมได้ ใช้ในการปรับเปลี่ยนจิตตัวเองเนี่ยเป็นโปรแกรมพิเศษซึ่งสามารถจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง และคุณพร้อมแล้วที่จะเข้าโปรแกรมกับผม ก็ติดต่อมาที่ผมโดยตรง ผมพร้อมที่จะเป็นโค้ชให้คุณทุกคนนะครับ